สวัสดีครับผมปราณเวทครับเราก็พบเจอกันเป็นประจำนะครับทางช่องโหราสาระ style ปราณเวท ครับคลิปนี้ เป็นการทำนายดวงชะตาของชาวราศีพฤษภครับก็คือท่านที่มีลัคนาที่ราศีพฤษภ หรือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาคมถึง สิบสี่ มิถุนายนเป็นการทำนายดวงชะตาประจำเดือนมิถุนายน สองห้าหกหก นะครับ สองภาพนี้เป็นภาพดาวจรซ้ายมือภาพดาวจรณวันที่หนึ่งขวามือเป็นภาพดาวจรณวันที่ สามสิบ มิถุนายนในเดือนนี้นะครับจะมีดาวย้ายราศีกันอยู่หลักๆสี่ดวงครับซึ่งผมได้พิมพ์ไว้ให้แล้วนะครับอยู่ตรงนี้เนาะนะครับก็จะบอกว่าดาวอะไรย้ายเข้าสู่ราศีใดบ้างในวันที่เท่าไหร่ของเดือนมิถุนายน นะครับซึ่งก็ได้แก่เลขสี่ดาวพุธครับดาวพุธเนี่ยจะย้ายจากราศีเมษนะครับเข้าสู่ราศีพฤษภในวันที่สอง และย้ายต่อจากราศีพฤษภเข้าสู่ราศีมิถุนในวันที่สิบแปด เลขหนึ่งดาวอาทิตย์ครับย้ายจากราศีพฤษภเข้าสู่ราศีมิถุนนะครับในวันที่สิบห้า แล้วก็เลขสามดาวอังคารนะครับเลขหกดาวศุกร์ทั้งสองดวงนะครับจะย้ายจากราศีกรกฎเข้าสู่ราศีสิงห์ในวันที่สามสิบมิถุนายน ส่วนดาวอื่นๆยังคงโคจรอยู่ที่ราศีเดิมตำแหน่งเดิมครับไม่เปลี่ยนแปลงตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงสิ้นเดือนเลย ครับลักษณะการโคจรของดาวลักษณะอย่างนี้นะครับก็จะส่งผลให้ภาพรวมการงานของชาวราศีพฤษภในเดือนนี้นะครับถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีขึ้นครับนะการงานมีความเจริญก้าวหน้าดีครับโปรเจกต์โครงการต่างๆก็มีความคืบหน้าดี นะครับ ปัญหาอุปสรรคต่างๆเนี่ยในเดือนนี้เนี่ย จะลดน้อยลงนะอ่ะก็คือจะมีมีเข้ามาน้อยลงนะหรือเป็นลักษณะว่าปัญหาต่างๆเนี่ยยังคงมีอยู่แต่เราสามารถจัดการแก้ไขนะครับจัดการแก้ไขบริหารจัดการจนปัญหานั้นนะนะลดลงนะครับอ่ะคลี่คลายลงนะครับอ่ะเป็นลักษณะอย่างนั้นก็ได้นะครับ ส่วนในเรื่องของการเจรจาธุรกิจการค้านะครับการติดต่อสื่อสารนะครับ การทำข้อตกลงข้อสัญญาใดๆในช่วงนี้จะประสบผลสำเร็จดีครับโดยเฉพาะในช่วงตั้งแต่วันที่ สิบแปด มิถุนายนเป็นต้นไป ทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะอะไรครับทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะว่า ดาวที่บ่งบอกถึงเรื่องของการเจรจางานเอกสารนะครับนะการติดต่อสื่อสารอะไรต่างๆข้อตกลงข้อสัญญาอะไรต่างๆคือเลขสี่นี่นะครับดาวพุธ ดาวพุธเนี่ยพอถึงวันที่ สิบแปด มิถุนายนนะครับดาวพุธจะโคจรเข้าสู่ราศีมิถุนซึ่งเป็นเรือนของตัวเองครับ เรือนของตัวเองนะครับแล้วก็ได้ตำแหน่งเป็นเกษตรเกษตรคืออะไรครับเกษตรคือมั่นคงเป็นปึกแผ่นเป็นหลักเป็นฐานเพราะฉะนั้นในช่วงนี้เนี่ยนะชาวราศีพฤษภถ้าไปทำการเจรจาติดต่อธุรกิจการค้าอะไรใดๆนะครับจะประสบผลสำเร็จดี นะครับเพราะว่าดาวได้ตำแหน่งเกษตรนะแล้วก็ดาวพุธเองก็ทำหน้าที่เป็นอะไรครับเจ้าเรือนกดุมภะกับเจ้าเรือนปุตตะกดุมภะคืออะไรกดุมภะคือฐานะการเงินนะครับปุตตะก็คือโชคได้นะอ่าก็คือโชคก็ได้นะครับหมายถึงลูกหลานบริวารลูกน้องทีมงานก็ได้หมายถึงสิ่งใหม่ๆก็ได้นะครับเพราะนั้นเป็นเรื่องที่ดีครับตั้งแต่วันที่ สิบแปด มิถุนายนเป็นต้นไป นะสำหรับท่านใดที่ชาวราศีพฤษภท่านใดที่บอกว่าแหมช่วงนี้กำลังจะทำข้อตกลงข้อสัญญาอยู่พอดีเลยนะ นะครับก็ลองพิจารณาดูครับถ้าเกิดรอได้รอได้เอาเป็นว่าตั้งแต่วันที่สิบเก้าแล้วกันนะให้ดาวเดินเข้าไปในราศีมิถุนให้มันเต็มที่ซะก่อนนะครับตั้งแต่วันที่สิบเก้ามิถุนายนเป็นต้นไปค่อยพิจารณาทำข้อตกลงข้อสัญญาตอนนี้อาจจะเป็นลักษณะของการล่างนะ <laughs> เออเป็นการพูดคุยกันก่อนอ่าเป็นการพูดคุยกันตกลงกันไปก่อนนะครับแล้วก็ไปค่อยไปเซ็นสัญญากันนะไปทำคอนแทคกันจริงๆเนี่ยในช่วง ตั้งแต่วันที่สิบเก้ามิถุนายนไปก็ได้ครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี นะครับถ้ารอได้นะแต่ถ้าเกิดเราไม่ได้ เอ่อต้องทำในช่วงต้นเดือนเลยได้ไหมก็ก็โอเคครับก็ได้ครับตั้งแต่วันที่สองมิถุนายนเป็นต้นไปก็ถือว่าดีนะแต่ก็ยังไม่ดีถึงขั้นแบบว่าดีมากนะครับนะเดือนเอ่อวันที่สิบแปดจะดีกว่าหลังวันที่สิบแปดไปจะดีกว่านะครับ ส่วนงานที่เกี่ยวข้องกับต่างแดนถิ่นไกลนะครับต่างชาติต่างภาษานะงานเกี่ยวข้องกับพวกนักท่องเที่ยวงานที่เกี่ยวข้องกับ การนำเข้าส่งออกนะงานที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางโยกย้ายงานที่อยู่เบื้องหลังนะครับงานที่เราไม่ต้องไป เปิดเผยตัวเองนะต่อหน้าสาธารณชนนะครับเป็นพวกครีเอทีฟเป็นพวกล็อบบี้ยิปนะครับอ่าล็อบบี้ยิสนะครับแล้วก็ในกลุ่ม คนที่อยู่เบื้องหลังทั้งหลายแหละนะครับพวกนี้เนี่ยจะประสบผลสำเร็จดีครับงานกลุ่มนี้จะประสบผลสำเร็จดีรวมไปถึงงานกลุ่มสายมูด้วยนะเออพวกสายมูอะไรต่างๆวัตถุมงคลนะครับเครื่องรางของขลังนะงานเกี่ยวกับพวกสิ่งลี้ลับเรื่องลี้ลับนะประเพณีความเชื่ออะไรต่างๆนะครับอ่ารายการผี <laughs> บางคนบอกทำรายการผีได้ไหมก็ได้ก็แล้วแต่ครับนะอันนี้กลุ่มพวกนี้แหละครับจะประสบผลสำเร็จดี นะครับแล้วก็จะสร้างรายได้สร้างผลตอบแทนให้กับชาวราศีพฤษภเป็นอย่างดีด้วยเช่นกันครับในช่วงนี้ นะ ส่วนทางด้านการเงินนะการเงินของชาวราศีพฤษภเมื่อกี้นี้พูดไปแล้วคร่าวๆนะก็คือ เลขสี่ดาวพุธนะครับดาวพุธเนี่ยตอนนี้โคจร วันเดือนนี้นะครับเดือนนี้เนี่ยโคจรดีนะครับทับลัคนาเลยแล้วก็อยู่ที่ราศีมิถุนก็ได้ตำแหน่งเป็นเกษตรเพราะนั้นเป็นเรื่องที่ดีครับ การเงินจะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับมีรายรับรายได้เข้ามาเรื่อยๆครับไม่ติดขัดไม่ขาดมือแล้วก็มีเกณฑ์มีโชคมีลาภด้วยมีลาภจากต่างแดนถิ่นไกลมีลาภจากคนที่อยู่ทางไกลนะครับแล้วก็ เป็นลาภที่มาจากอะไรครับ ผู้ที่มีอายุน้อยกว่าหรืออาวุโสน้อยกว่านะครับอาจจะเป็นลูกหลานบริวารลูกน้องทีมงานก็ได้ นะครับ นะก็จะมีลักษณะอย่างนั้นครับทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะว่า เลขห้าดาวพฤหัสบดีเนี่ยมาจากภพราพะนะราพะคือโชคลาภความสำเร็จรายได้ตอนนี้โคจรอยู่ที่ราศีเมษนะครับ อยู่ในภพวินาศนะวินาศไปถึงต่างแดนถิ่นไกลก็ได้ไปถึงทางไกลก็ได้นะครับได้มาแบบไม่ได้คาดคิดไม่รู้เนื้อรู้ตัวก็ได้นะครับนะลาภเราไปอยู่ในลักษณะอย่างนั้นเนาะนะครับแล้วแถม ดาวพฤหัสบดีเนี่ยได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคด้วยนะครับก็คือเป็นโชคใหญ่นะครับไม่ได้โชคเล็กๆนะครับนะแต่ก็ไม่ได้ชักชวนให้ไปอะไรนะ เล่นการพนันเล่นหวยกันแบบมากๆนะครับ คนเราถ้าเกิดมันเป็นโชคดีนะครับก็แล้วแต่คนเนาะนะชาวราศีพฤษภนะในประเทศไทยคงมี <laughs> หลายล้านคนอยู่นะครับเพราะฉะนั้น นะ จะหวังถูกหวยรางวัลที่หนึ่งกันทุกคนคงเป็นไปไม่คงเป็นไปไม่ได้นะครับนะก็เอาพอสมควรแล้วครับก็เผื่อเราจะมีโชคนะจังหวะโชคเรามานะครับบุญวาสนาเราได้ก็ซื้อสักใบเดียวก็พอนะครับ ถ้าไม่ถูกก็ถือว่าเป็นการ เอาเงินไปช่วยเหลือประเทศชาติเนี่ยในการพัฒนาประเทศชาติก็ว่ากันไปนะครับเอาแค่ใบเดียวก็พอครับนะ สิ่งที่ต้องระมัดระวังนะสิ่งที่ต้องระมัดระวังเพิ่มเติมสำหรับชาวราศีพฤษภในเดือนนี้นะครับก็คือเรื่องในเรื่องของ เอ่องานหรือว่าการกระทำอะไรของเราก็ตามครับที่ ที่มันสุ่มเสี่ยงนะสุ่มเสี่ยงกับเรื่องของ ข้อกฎหมายอาจจะทำผิดข้อกฎหมายอะไรพวกนี้ครับ นะหรือทำยังทำไม่ถูกต้องอาจจะไม่ผิดแต่ตอนนี้คือยังทำไม่ถูกต้องเนี่ยนะครับต้องพิจารณาให้ดีนะครับนะถ้า ละเลิกนะครับหลีกเลี่ยงได้แนะนำ แนะนำนะครับอย่าฝืนทำต่อนะครับถ้าตอนนี้ไม่มีปัญหาอะไรเนี่ยอย่าฝืนทำต่อหยุดแล้วก็ ทำในสิ่งที่มันถูกต้องนะครับ ปัญหามันก็ได้น้อยลงเพราะว่าถ้าหากเราฝืนทำต่อในเรื่องที่มันมีโอกาสสุ่มเสี่ยงที่จะเกิดปัญหาในเรื่องของข้อกฎหมายแล้วนะครับถ้าฝืนทำต่อนะครับมันอาจจะลุกรามกลายเป็นคดีความได้ในช่วงนี้ นะเพราะนั้นต้องระมัดระวังครับ นะอันนี้ก็ต้องเตือนกัน อะไรก็ตามที่สุ่มเสี่ยงนะครับอะไรก็ตามที่สุ่มเสี่ยงนะหลีกเลี่ยงซะ ส่วนโฉลกโชคลาภนะครับโฉลกโชคลาภสำหรับชาวราศีพฤษภในเดือนนี้วันที่ดีได้แก่วันที่หนึ่งถึงสอง เก้าถึงยี่สิบแล้วก็ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบนะครับ ส่วนทิศที่ดีมีสองทิศครับคือทิศตะวันออกกับตะวันออกเฉียงเหนือนะบุคคลที่นำโฉลกโชคลาภมาให้นะครับเมื่อกี้นี้ก็ได้พูดไปแล้วก็คืออาจจะเป็นคน คนในที่ทำงานก็ได้นะครับหรือว่าเป็นคนที่เราติดต่องานด้วยก็ได้นะครับเป็นคนต่างแดนถิ่นไกลนะครับมาจากทางไกลนะหรืออีกกลุ่มหนึ่งก็เป็นกลุ่มคนที่มีอายุน้อยกว่าอาวุโสน้อยกว่าเป็นลูกหลานบริวารลูกน้องทีมงานได้นะครับอันนี้ก็จะนำโฉลกโชคลาภมาให้ครับ ส่วนทางด้านความรักของชาวราศีพฤษภในเดือนนี้นะครับท่านที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะครับความความรักเนี่ยในเรื่องของความรักในภาพรวมถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับบรรยากาศความรักถือว่าดีเลยในเดือนนี้นะครับแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะ ได้ไปไหนมาไหนกับแฟนกับคู่ครองนะมากกว่าปกตินะครับบ่อยครั้งขึ้นนะในช่วงนี้นะในช่วงนี้บรรยากาศความรักดีครับสำหรับท่านที่มีครอบครัวอยู่แล้ว ส่วนคนโสดอ่ะคนโสดก็ไม่น้อยหน้าก็ถือว่าอยู่ในอยู่ในเกณฑ์ดีด้วยเช่นกันนะก็มีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอคนถูกใจครับคนถูกใจที่ว่านี้เป็นคนดีนะครับอ่ะเป็นคนพูดจาดีมีเสน่ห์นะเป็นคนที่คุยเก่งนะคุยสนุกสนานเฮฮาครับนะชอบเข้าสังคมนะเป็นคนที่เอาใจเก่งด้วยนะทำอะไรคล่องแคล่วว่องไวครับเป็นคนทำงานคล่องนะเป็นคนทำงานคล่อง นะครับที่จะเข้ามาในช่วงนี้นะครับสำหรับคนโสดครับทั้งหมดก็เป็น คำทำนายดวงชะตาของชาวราศีพฤษภประจำเดือนมิถุนายน สองห้าหกหก นี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับและพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ